สวัสดีทุกคนวันนี้วันหยุดวันที่3แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ฮับชอนมากิน เนื้อ เราจะมากินข้าวเที่ยงกันที่ฮับชอนนะคะ เขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองของ วัว ใช่ไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยไหม คนเยอะมากเลย นี่ขนาดว่าเป็นวันหยุดนะคะ คนก็เยอะ คือแบบมีแต่คนรอแบบว่า รอคิว คนเยอะมากไม่กล้าพูดเลยอะ <laughs> รอเนื้อเดี๋ยวเนื้อมา
สงสัยอันนี้เราต้องกินด้วยกัน
อันนี้แบบ คนเยอะมาก คนข้างหน้าก็คือแบบ รอคิว มาแล้ว อันนี้เมนูแรก เนื้อดิบ เขาคลุกไข่มาด้วยหรือเปล่า
เขาคลุกแล้ว แล้วมันงาไข่เกลือแล้วก็อะไร อะไรนะ
ชื่อ
กระเทียมใช่ค่ะ
ลาบลาบ
ลาบลาบ
ลาบ <laughs> คนเกาหลีบอกว่าลาบลาบ
ลาบเกาหลี เสีย
หวานเนาะมันก็น่าจะหวานหวานเนาะ ใช่ไหม นี่นะคะ หวานไหมหวานสาลี่ด้วยแหละ หวานสาลี่แล้วก็หวานอันนี้ อร่อย มาซิซอยเหรอ
แซ่บ
แซ่บ ลาบเกาหลีแซ่บหลาย
คนอีสานบอกเกาหลี
แซ่บมากๆจริง
คนเกาหลีบอกอีสาน
แซ่บมาก
จะมาจริงๆมีจริงๆด้วยนะก็ไม่จะ
แซ่บหลาย
กันแบบ
ให้โบขับรถชม
ๆ โอเค มาแล้วนะคะเมนูสอง ว้า
ไลน์กับกินเบียร์มาได้อีก
มึงจะกินเบียร์ใช่ไหมมึงจะเอาเบียร์ใช่ไหมตอนเนี้ย
คนกินคนแอบหัวเราะ
กินเนื้อเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยซุปแล้วกับข้าว
อ๋อเป็นฉากหนังอ๋อที่หนังเขามาถ่ายทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ เฉพาะรวมแค่ฉากที่มาถ่าย ที่ เดินทั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เหนื่อยก่อน จะมาสถานที่ตรงที่ว่าเขาใช้ถ่ายทำละครในเกาหลีนะคะ ที่จริงก็จะมีแบบหลายๆเรื่องนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างใน ก็ต้องซื้อบัตรเข้านะคะ บัตรคนละ 5,000 วอน นี่ก็กำลังจะเดินเข้าไปละ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว จะเป็นสถานที่ต่างๆ
เรื่องนี้สนุกดีเทคกี
เหรอ
วันยิ
ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฉากในหนัง ฉากในละครในซีรีส์ แท็กซี่ นี่นะคะ
여기 뭐 하나 보다 여기 보고 가자.
เยอะ
แค่นักโคตรสนุกตอนจบแบบอบด่วน เป็นฉากอารมณ์
기억하시나요? 사랑하는 사람과의 추억을 만나러 우리 합천 농농농과 함께 떠나봅시다. Let's go!
이 전차는 1890년도에 우리 고종 황제께서.
มันไม่ใช่รถรางหรือเปล่า มันก็เป็นรถปกติ
แต่สั้นๆมีเดิน
여기는
เอ
지금 여보 1920년대, 30년대 거리.
อืม
1920. 시에론 레코드. 이렇게
ชีเอลนเรคคอร์ด
레코드 가게.
맞네요.
스타일.
อ่าเจ
이건 Korean 스타일.
โอ้ย ตรงนี้ก็จะมีแบบว่า เป็นแบบเมืองจำลองเอาไว้ถ่ายละครนะคะ อันนี้เป็นโรงหนังหรือเปล่ามา โรงหนัง ก็จะเป็นโรงหนัง แล้วก็จะมีแบบ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นบ้าน เป็นหลัง เป็นแบบ location เอาไว้ถ่ายละคร ถ่ายซีรีส์นะคะ ตรงนี้ส่วนมากมันจะเป็นแบบย้อนยุคหน่อยๆ <laughs> ตรงนี้สวยพี่หน่อย สวย นินจา
เหมือนลิงเลย
เออ ไอศครีม แต่ว่าบางหลังบางอุ้ยบางหลังก็โทรมๆเนาะ ก็ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ ฝั่งตรงนู้นจะเป็นโรงแรม อันนี้เป็นอะไรนี่ ป้าย ฮะ ป้ายหาย
เห็นว่ามียะเลยอยากนั่ง
여기는 일본식 여관. 여관을 뭐라 그래요? 태국어.
여관. 여관 뭐야?
모텔.
ยอก็หนังบ่หนัง หนังบ่
อันนั้นยอง
อ๋อบ่
ต้องหนุนนั่นดา
호텔, 호텔.
Hotel.
Japan.
โอ้สวยเด้อ โอ้ยสวย ตรงนี้สวยนะ ดูดิ สวย ตรงนี้สวย คนเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สวย แรกเราจะรอขึ้น อันนี้นะคะ แต่ว่า คนแบบ คนเยอะมาก คนรอเยอะมาก แล้วต้องรอ 30 กว่านาที 30 นาทีกว่าจะไปกว่าจะกลับอีกนะคะ เราก็เลยไม่รอเนาะ ตอนนี้ก็เดินลอดอุโมงค์ จะกลับไปที่รถนะคะ
옛날 계단 다 이렇게 만들었어.
진짜 단장을 많이 했네.
아, 이렇게 나와야지.
หาที่ลัดเหรอ
หาที่ออกเออ
여보, 여기 봐봐. 여기 아까 다리 밑에 여기. 그래, 맞잖아.
이건 이영화.
응. 전지현, 전지현.
ตรงที่เรารอถ่ายรูปอ่ะ
อืม
คือบ้านที่นางเอกอยู่ตอนอยู่ญี่ปุ่น
อืม
เนี่ยแต่นางเอกคือโซจียอนหรือเปล่า ที่นางเอกชื่อคน
전지현, 이정재.
เออโซจียอน ของเขามันแบบไฮเทคไปแล้วไง
อืม
응?
เออ
비행기 투어 있어.
เอาออนมา
1인당 8만 원인가
โอ้ยชุน
봐. 고구마. 여기 빠요. 기차 안 봐, 안 해? 옛날 기차 한번 봐봐, 우리나라 기차. 지금 태국 기차하고 똑같아.
똑같아.
아니, 다 나무로 됐어, 나무.
หัวลำโพง หัวลำโพงฉลอม
어. 봐봐, 와봐.
อ่า นี่ตรงนี้จะเป็นข้างในลำโพง ข้างในหัวลำโพง
이거 미스터 선샤인에서 나왔어, 이 기차.
<laughs> เป็นไม้
봐봐, 나무 의자.
มากินข้าวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน อาหารร้านนี้เป็นชาบูเหรอ
나중에 언니한테 이거 소스 사진 좀 하나 찍어달라.
뭐?
아, 이거 그 집어넣는 거.
아,
우리 이게
โอ้
태국에서 찾아보니까 없어가지고 일본 거 사서 쓰거든.
뭘?
อ่า
소스, 이 국물 소주잔처럼 먹는 거.
อ๋อนี่
그거는 없어.
안녕하세요.
한국 거지 이게.
이게 한국 건데 이거를 저걸로 사.
응.
가스오 장국.
아니, 그 한국 마트 가니까 일본 게 있는데 맛은 비슷하거든.
어, 그게 가스오 장국을 사면 된다고.
เป็ด
เนื้อเป็ดเหรอ อ๋อ อันนี้
가스오 장국을 사면 된다고.
คือเนื้อเป็ด
นี่ทุกคนจะบอกให้นะว่า
เนื้อเป็ดเนื้อเป็ดสไลด์เหรอ
ผักอ่ะคุณจะลงอย่างอื่นไม่ได้นะคุณจะต้องลงตามที่เขาบอก ก็คือต้องลงมากัดขาวก่อน
로이가 가리켜.
อันนี้คืออะไรนะพนักงานเก่านะคะ
ค่ะ พนักงาน
พนักงานเก่า
ค่ะ
นี่มีผักมีปลาหมึกเอ้ยมีผักมีกุ้ง มีแค่กุ้งใช่ไหม มีผักมีเห็ดมีกุ้ง
มีกุ้งแล้วก็มี
ถั่วงอก
จริงๆปกติไม่รู้ว่าให้กุ้งหรือเปล่านะ
อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะคะ
เหมือนจำไม่ได้ว่าให้หรือเปล่าหรือว่าให้
มีกิมจิ มีไอ้นี่ก้านอะไรก้านผักอะไรสักอย่าง ผักดอง แล้วก็แบงงาดองกับหัวไชเท้าดอง
ใส่นี่ซอสกินกับอันนี้นะ
อืม
จะไม่ใช่แบบพันท้ายนะ
지금
เดี๋ยว
골프가
พันท้าย
นี่มันเป็นวาซาบิเลยใช่ไหม
다 해서 5만 원이거든.
น่าจะเป็นวาซาบินะดูจะกินแล้ว
그리고 또 저기도 돼. 코로나 때는
การซอส
혼자도 라운딩이 돼.
กูใส่อีก
아, 혼자도?
음.
มันห่อน
내가 세 보니까 우리 근처 치앙마이 근처에 골프 18홀짜리 18개 있더라.
ร้อนจริง
한국인이 하는 것도 있고.
ใส่แล้วบอก
ไปเลยเลย
ๆ มันรอเดือด โอ้ยมาเอาเปิดปิดอืม
그리고 병따개 좀 주세요.
กินตาเก๊
응.
어디 있어? 어디
문치훈이는 뭐 돈 좀 벌었다고 해야 됐대.
돈 쓰고 왔지.
อาจารย์ลงไหมอาจารย์ลองกินลงไหม
안 올라가.
안 올라간다니까 그게. 쉽지 않아.
돈은 들어오는데
응.
용돈 수준 같다. 지금 9월에 나갔다가 7월에 들어왔거든. 10개월 있었는데.
โอเคนะ
เนี่ยคนอื่นเลย
ต้องบอสต้องเริ่มไหมวะ
ไม่ไม่แค่นั้นแหละ
แล้วก็เอาเป็ดมาใส่
อืมอืม
นี่ใช่ไหม
ใช่
지금 농장도
อันนี้
사람을 못 구해.
อันนี้คือเทคนิคในการกินใช่ไหม
그렇지, 난
แค่นี้ใช่ไหม
농장에서 일하는 애들이
อ่า
일당배로 일당 받으러 주는 게 하루에 15만 원에서 17만 원 주니까.
แต่มันจะร้อนมาก
월급쟁이 나와요.
อืม ระวัง ระวังมันลวกปาก
그 오크님네도 다 도망갔어.
พอดีเบลอ
อร่อยใบงานลอง
อื ม
내가 손님한테.
อ่อน
อันนี้ชื่ออะไรนะ
อืมก็ห่อน
ชิมดู เป็นไงรสชาติ
บิบิมบับกุกซู
บีบิมบับกุกซู
ปกติมันจะไม่สาลายไงเธอเคยไปกินอ่ะ
ก็น่าจะคล้ายๆกับ รสชาติเหมือนแนงเมียนหรือว่าเหมือนนั่น บีบิมบับ
บีบิเมียน
เรื่อง
รสชาติเหมือน
เนียนๆเลย
น้ำซอสแนงเมียนใช่ป่ะแต่ว่าไม่ใส่น้ำ
อืมใช่แบบแห้ง
อืม
ถ้าใส่ลงไปนี่เป็นแหนงเมียนเลย เนี่ยแบบนี้แหละไม่ต้องสั่งใช่ไหม
เอา
ทำไมเราไม่ได้
เรารู้ใจมึงมา
เอา
เอา
ก็มาแบบหลายคนเขาก็แบบ เพื่อนมาด้วยแล้วก็แบบเพื่อนก็คงยังไม่เคยกินเขาก็จะกินแบบนี้สินะ
อืม อืม
เพราะว่ากลัวก็เคยกินทุกอย่างแล้ว
อันเดียวกันใช่ไหมแบบเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบเดียวกัน
อืม
อย่าถ่ายไว้อันนี้สวยกระเป๋า